สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ เลาะมาทางนี้อีกแล้วนะคะทุกคน เราก็จะมาทำ ภารกิจนะคะ ในเดือนสิงหานะคะ <laughs> บ้านสามหลังนะคะ ทำความสะอาดเนาะ นะทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ ส่วนหญ้าเนาะ หญ้ายาวๆก็รอเบามืดนะคะ เบามืดก็ยัง พักผ่อนอยู่ นะคะ โอ้ย ดูสิ มานอนเรียงไส้ไล่เลยนะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะดูคลิปนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อย่างน้อยก็5 นาทีนะคะ เราก็เดินมารอพี่เสือนะคะ รอคู่หู เสือพาไปนะคะ วันนี้เราก็จะเริ่มจาก หลังสีแดง กับหลังนี้นะคะ เราก็จะทำ วัน ละหลังสองหลัง หรือ สามหลัง แล้วก็ นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเริ่มบ้านหลังแดงก่อนนะคะ เราก็ทำการเปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปกวาดกันไปถู
1 2 3
ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
แล้วก็จบคลิปอย่างน้อย
5 นาท
ขอเวีลา5 นาทีนะ FC
5 นาทีนะทุกคน หามุมยังไม่ได้ ไปกวาด จะไป
ทำไมลมแรงจังเลยเนี่ยมันเหมือนหน้าหนาวเลยนะเนี่ย ไม่ต้องใช้ที่ตักก็ได้นะปุ๊เนี่ย
กวาดออกไปเลย
ก็กวาดออกจากบ้านไปเลยไม่ต้องใช้ที่ตัก
กวาดออกไป กวาดตั้งแต่นู่นไล่มาหนูจะได้ถูกวาดแต่ห้องน้ำหนูจะถูห้องน้ำ
เนี่ยดูดิ
อันนี้ก็กวาดไปอย่างนั้นแหละ เราทำ วัน ทำ2 วันเว้นวันทำวันเว้น2 วัน
บางวันเรายุ่งเราก็ไม่ได้มา
อันนี้ในขอบนี่นี่
อย่างเมื่อวานเป็นต้นใช่ไหม ฮะ
ถุงอะไรไม่รู้
ใครมา
ถุงกับข้าวเขานี่เปิดในม่านนี่ปัดออกลงมา
เขาเจออะไรนะ
ถุงกับข้าว
อ๋อกับข้าวโดนน้องหมาฆ่าไป
ถุงกับข้าวเขาหาย
หมามันไม่รู้ว่าเป็นอาหารเจบ่หรือว่าพอมันรู้ที่หลังก็เลยทิ้งเอาไว้ ดูแล้วหมามันคิดโอ้มันมีกลิ่นหมูกลิ่นไก่เลยเว้ยกูไม่เอาแล้วไปดีกว่าทิ้งไว้ตรงนี้แหละ
แล้วพี่ก็ไปกวาดทางนั้นก็ออกทางนั้นเลยนะ
ออกข้างหลังไปเลย
แล้วก็บิดให้มันหมาดๆไป
ร้องเพลงให้
หอม
FC ฟังนะเพราะเขามองไม่เห็นเรา
หอมน้ำยา
ต้องออกต้องร้องเพลงที่เกี่ยวกับ ร้องเพลงคู่สลับกันคนละท่อน
เอาเพลงอะไรหนูร้องไม่เป็น หนูนางข้าวสาวนาเกลือบอก
ก็มั่วเอาก็ได้จะได้ไปติดเหลืองติดแดงไง
โหเพลงจะเสียงดีปานนั้น เพลงอะไร
ก็ลงมาข้าวตามมาเกลือก็ได้
เอาพี่ก็ลอง
แต่วันหลังเราค่อยมาเตรียมล่วงหน้าว่าจะร้องเพลงอะไรวันนี้เราไม่ได้เตรียมไง
ถึงเตรียมก็ยังร้องเพลงอยู่
มันขึ้นต้นยังไงนะ
บ้านของพี่ทำ
บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวทุกเมื่อ
จะลองไปต่อ
น้องก็เป็นน้องก็ทำนะดังๆนะ
น้องก็ทำนาเกลือ
สูงสูง
ขายเกลือไปซื้อข้าวกิน
เร็ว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  บ้านของพี่อยู่ที่กะเอ้ยไม่ใช่บ้านของพี่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เร็ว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 
บ้าน ส่วนตัวอยู่ที่
พอเด้อ
สกลนคร
แต่ทำไมมันลงตัวพอดีอ่ะ เหมาะเจาะเลยเนาะ
ดูห้องน้ำก่อนเลย
อะไรมันจะลงตัวขนาดนั้น พี่มาเจอคนงาม คนงาม งานบวงสรวงองค์ปู่ตือเร็ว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 
ไปไม่ได้แล้วก็เป็นบุญของน้อง
ฮะ
อะไรต่อ
มาพบ นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบ ที่เป็น YouTube รูปหล่อเร็ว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 
อะไร
อยากไปอยู่จังที่สกลนคร
อย่ามาเว้าวอนพูดจาไม่อะไร ไม่จริง
กลัวไม่จริง พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ ต่อ
น้องก็ทำนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ ยายฮันนี่จะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
เร็ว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  แต่พี่กลัวว่าไอ้ไผ่จะเร็วเร็วทิ้ง
เสียงเพลงเขาเพี้ยนไปหมด
นี่แหละวิธีหลบลิขสิทธิ์
มีกระสิทธิ์วะ
ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปนี้ต้องพลาดอย่างแรงเลยนะเพราะปุ๊ไม่เคยร้องเพลงนะคุณผู้ชม
ลองผิดลองถูก โอ้ยเอี่ยมมากเลยอ่ะ วันนั้นเราทำแบบนี่เลย ถูง่ายขายคล่อง ร้อน จัดการ
ไปไกล
นอนที่นี่ไม่ได้
ๆ
นอนที่นี่ไม่ได้
ไม่มีคนปล่อยคลิปมันดังตึ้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 งเมื่อกี้ มีคนปล่อยคลิปออกมา
เราก็จะมาถูตรงนี้อีกนะคะ
ดูดิมันไม่ลุก
ต้องเท้าหาง ร้องเพลงอะไรได้อีก ร้องเพลงอะไรได้
เพลงไอ้ พระพลน่ะ
ร้องเพลง
กับพันน่ะจำได้ไหม
ฮะ
พระพลกับพันน่ะ
เอาลองมาหรือคุณร้องว่าอะไร
เพลงพระพลนะ ตาแดงแดงชื่อเพลงตาแดงแดงจำได้หรือเปล่า
อ๋อ ตาแดงๆที่ไว้ใจได้การยังบอก
ตาแดงแดงใครแกล้งหรือพี่บอกน้อง จำไม่ได้จริงเหรอ ตัวดังนะทันกับพระพล ผู้หญิงร้องว่าตาแดงแดง
ร้องเพลงนี่อะไรนะ
ใครแกล้งหรือพี่บอกน้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่เห็นจะต้องพูดจา ถ้าไม่งั้นก็ต้องย้อนไปเมื่อ30 ปีก่อนเลย
อืม วาย
นู่นนกเขากรู
เออร้องได้อันนี้นะ
ใครร้องใครเป็นต้นฉบับจำได้หรือเปล่า
นู่นเนี่ยนกเขากูจุกกู
ชมพู
อะไรอีก
ชมพูฟรุตตี้กับปุ๋ยฝ้าย
เอาร้องมา
โน่นแน่นกเขากรูจุก จุกกรูนกมันเฝ้าดูหาคู่มัน ไปต่อไม่ได้แล้วทีนี้
อะไรเสียงหวานพอลำ
ร้องยากแต่ว่าเป็นเพลงที่เพราะมากเป็นเพลงคู่ในยุคแรกๆของประเทศเลยนะ
พันอะไรใส่เจ้า
นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งวันต่อไปเราจะเตรียมเนื้อเพลงนี้มาร้องดีกว่าคุณผู้ชม
อืม นู่นในนกเขากูจุกกูจุกกูเหรอบอก เขาไปดูคู่มันบอก ร้องไม่เป็น อุ้ย สับน้ำสับ ห้องนั้นน่ะ เปิดแล้วปิดไม่เป็น ห้องนั้นน่ะ เปิดแล้วปิดไม่เป็น
หนึ่งสอง
ถูแล้วไปกวาด
อืม โอ้แน่นจังอ่ะ
แต่ว่าไม่ได้
โอ้ โอ้
นั่นแหละ
แน่นมาก มันดูไอ้ยังไง อืม มันมีช่องระบายอากาศ
ไม่เสีย น่ะ เห็นไหมบอกแล้ว มันต้องเอาไม้กวาดอะ เอาเกาะอันนี้ออกมา เนี่ย
อะไร
ไม่เคยเห็น เห็นไหมมันจะทำ
อืมจะค้ำใช่ไหม ต้องมีเทคนิคบอก
ใช่ ต้องทุบ ไม่เปิดสักที มันต้องดันขึ้นไป
อ๋อ เออน่าจะ ดันขึ้นไปเลย อ๋อรู้แล้วต้องยกฝั่งขาว ฝั่งขาวนะเออนั่นแหละต้องยกแบบนั้น ไม่ได้เหรอ
ปิดไม่เป็นเกิดปัญหาแล้ว
ต้องให้แม่บ้านเก่าเหรอ
ผู้เชี่ยวชาญย่าอาชี
ให้แม่บ้านเก่าเข้ามาแนะนำ
ใช่ ไม่รู้ไปไหนแล้ว ย่า ย่า ย่าสิ
พงสุดา
อยู่ในห้องแอร์ก็ไม่ได้ยิน
เรียกพงสุดาเลย
ไม่ได้ยินทุกคนเปิดระบายอากาศเพื่อก็ได้
เออเปิดไปก่อนก็ได้เดี๋ยวว่างๆค่อยเข้ามา
ไม่เป็นละ ค่อยมาปิด
ตอนนี้น่าจะอยู่ในห้องแอร์ไม่ได้ยินหรอกร้านกาแฟแอร์เย็นฉ่ำคุณผู้ชม
โอเคเราก็จะจบคลิปที่บ้านนี้นะ
วันนี้ไม่ได้ทำบ้านสามใช่ไหม
เราจะทำบ้านสองหลังบ้านสามก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ไม่วันพรุ่งนี้ก็จะเป็น
อ๋อโอเค
วันมะรืน
คือไม่ต้องทำทุกหลังทุกวัน
ใช่เพราะว่าวันแรกเราก็ทำ
นะฮะ ทำเต็มที่แล้ว
หมดทุกหลังทั้งห้องน้ำทั้งอะไรเราก็ล้างแล้ว
แบบ ทำแบบ 100%แล้ววันแรก
ที่หนักๆก็จะเป็นหญ้า ที่จะเป็นหญ้านี่แหละที่เราทำไม่ไหว <laughs> ในบ้านมันก็ถูทุกวันก็ไม่เป็นไร
มา
ตามซอกตามนี่ โอเคนะคะก็
ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ให้กำลังใจอย่างน้อย
5 นาที
5 นาทีนะฮะ
นะคะ
ก็อย่าลืมติดด่านให้ด้วยนะครับสำคัญเลยก็โปรดีๆจาก มนโอมโฮมซับจำกัดมีอะไรบ้างสินค้า 1
กาแฟ
2
คอลลาเจน
3
ครีมกันแดด
4
สบู่
5 ครีม
ครีม
6 ซีรั่ม
เซรั่ม
7 ใหม่ล่าสุดกำลังจะออกมา
ก็คือปลาร้า
ปลาลุงป้าปลาร้านัวนะครับ
ลุงป้าปลาร้านัว แล้วก็ที่เราใส่ทุกวัน
กับเสื้อองค์ปู่
เสื้อองค์ปู่นะคะก็สามารถ
นะแขนสั้น199แขนยาว
299
ครับยังสั่งซื้อมาได้นะครับ
ค่ะ
เบอร์โทร 092
794 26
7526 นะฮะหรือไม่ก็ผ่าน
ค่ะ
YouTube ทุกช่องได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครั
สวัสดีค่ะ
บ น่าจะประมาณ15นาทีนะยอดรวมเนี่ย